สวัสดีครับผมบาส I'm_Charlie นะครับวันนี้ผมมีโอกาสมาที่จังหวัดอำนาจเจริญครับมารีวิวร้านกาแฟของพี่ชายเนาะชื่อว่าร้านดำเนินสะดวก ก่อนที่จะไปร้านพี่เขานะครับผมขออนุญาตไปไหว้พระก่อนแล้วกันเป็นพระประจำจังหวัดอำนาจเจริญเนาะ ครับในตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบรรยากาศในร้านเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ครับผมเดินเข้ามาในโซนแรกนะครับก็จะ พบกับรถคลาสสิก ของพี่ตั้มนะครับพี่ตั้มเขาเป็นคนชอบเล่นของเก่านะครับ จะเห็นว่า มีของสะสมเยอะแยะเลย เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปในสไตล์วินเทจนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลยครับวันนี้มีดนตรีสดนะครับข้างในร้าน จะเป็นดนตรีสดยุค 90 นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปสั่งอะไรกินด้วยเพราะว่าวันนี้ผมยังไม่ได้กินอะไรเลยครับ
ฟ้าฟ้าบนฟ้าก็มีแต่ดาวให้เรานั่งมองฟ้าฟ้าก็มองไม่มีคนลอยเป็นรอยเหมือนคนเหงาที่คอยแต่ดาวเฝ้าแต่นั่งมอง
สวัสดีครับอันนี้จะเป็นเจ้าของร้านเรานะครับพี่ตั้มเขากำลังทานอาหารอยู่เลยผม มาแบบไม่ได้ตั้งตัวเป็นรบกวนไปเลยครับ นี่จะเป็นเมนูนะครับเดี๋ยวผมจะสั่งข้าวก่อนผมยังไม่ได้ทานข้าวเลยตั้งแต่ออกมา แล้วก็จะว่าจะมาตำกาแฟสักหน่อยสักแก้วเนาะ ต้องดูก่อนว่าผมจะสั่งอะไรผมน่าจะเป็นกะเพราไก่แล้วเพราะว่าผมเป็นคนกินง่ายๆเลยกะเพราไก่แล้วก็เอสเปรสโซ่นะ ตอนนี้ก็จะมีดนตรีสดนะครับ ของพี่อาร์ต นี่ก็จะเป็นเมนูที่เราสั่งนะครับก็จะเป็นข้าวผัด เป็นรูปหัวใจด้วยผมไม่กล้ากินเลยอย่างนี้แล้วก็ เอสเปรสโซ่ครับตามเดิมเข้มข้น เดี๋ยวผมขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับวิวแล้วก็บรรยากาศภายในร้านเดี๋ยวผมจะอัดให้ฟังอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับเราไปชมบรรยากาศข้างหลังร้านกันเลยดีกว่าตามพี่ตั้มเข้าไปเลยครับข้างหลังร้านนี่บรรยากาศดีมากเลยนะครับในตอนเย็นนี้จะมี พิธีงานแต่งเนาะ
ครับพรุ่งนี้
หน้าแคมป์มากนะครับนี่จะเป็น พี่ตั้มนะครับ เจ้าของร้านเราครับพี่ตั้มดำเนินสะดวก เดี๋ยวผมต้องหาที่ถ่ายดีๆก่อนนะเพราะว่าตอนนี้แดดมองไม่เห็นพี่ตั้มเลยครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่กับพี่ตั้มแล้วนะครับ เจ้าของร้านดำเนินสะดวกเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพี่ตั้มครับจุดเริ่มต้นของการทำร้านนี่มาจากไหนครับแรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจเมื่อ6 ปีที่แล้วครับ คือเล่นของเก่ามาก่อนครับสะสมแล้วก็ ไม่มีที่เก็บ ก็เลยอยากจะทำร้านกาแฟแล้วก็ อยากให้คนมาเห็นนะครับ ว่าเรามีของมีอะไรแล้วก็มาจัดเรียงให้มันสวยๆแล้วก็ คืออยากทำมาหลายปีแล้วครับก็เพิ่งมีโอกาสครับ
แล้ว ซุ่มๆมีว่าพี่ตั้มมีแผนจะทำ ต่อเติมร้านหรืออะไรยังไงไหมครับ
อยากมีดนตรีในสวนนะครับแล้วก็วิวริมอ่างครับประมาณนี้ครับ
อ๋อ ไม่ทราบว่าเซเว่นของพี่ไปยังครับ
เซเว่นไปแล้วครับ
เซเว่นไปแล้วนะครับนอกจากของเก่าแล้วพี่ตั้มเขายังสะสมเกี่ยวกับพวกรถด้วยนะครับเขาเล่นรถ
ตอนนี้ว่าจะซุปเปอร์คาร์แล้วครับ
ซุปเปอร์คาร์แล้วนะครับ
ว่าจะเป็นซุปเปอร์คาร์แล้วครับ
ตอนนี้ผมเล็งเวสป้าพี่เขาไว้อยู่ครับแต่พี่แกยังไม่ยอมปล่อยให้กับผมนะครับ
<laughs> เอาไว้ให้ลูกชายครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตพา ให้พี่ตั้มพาชมบรรยากาศในร้านหน่อยครับว่าห้องนี้คืออะไรครับ
ครับ ล็อกหรือเปล่าเดี๋ยวนะโอเค ห้องนี้เป็นห้อง VIP นะครับห้องรับรอง แขกได้15 ถึง 20 คนครับ
ไม่ธรรมดานะครับห้อง
ครับแต่ว่ารกหน่อยเพราะว่าไม่ได้จัดพอดีเคลียร์ของอยู่งานแต่งพรุ่งนี้
ดูการแต่งห้อง แล้วห้อง VIP ของพี่นี่จะคิดค่าบริการหรือมียังไง
ชั่วโมงละ100 บาทครับ
ชั่วโมงละ100 บาทอ๋อสามารถแอร์เย็นฉ่ำอยู่ได้สบายเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับผม
อำนวยความสะดวกเต็มที่ทำอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้1 ชั่วโมงนี้ผมมากับใครทำอะไรแบบ
ก็มีลำโพงเล็กๆให้ฟังเพลงสบาย
<laughs> มีโต๊ะพูลขนาดย่อมเยานะครับ นี่ของคือนี่พี่ตามเก็บมาตั้งแต่ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ๆประมาณ30ครับ ตอนประมาณ30ครับค่อยๆเก็บครับเก็บเริ่มจากกระป๋องก่อนครับ
ตอนนี้ไม่ทราบว่าพี่ตั้มอายุเท่าไหร่แล้วครับ
38แล้วครับ
38อ๋อเป็นเวลา8 ปีแล้วนะครับคุณผู้ชม
ครับ
นี่มีลำโพงที่ผม ชอบมากนะครับลำโพง
วันนี้ แรกๆยุคแรกๆเลยเนี่ย
จิ๋ว
ประมาณ6 ปีแล้ว5-6 ปีแล้วนะตอนนี้
จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ นี่จะเป็นของที่พี่ตั้มเขาสะสมมานะครับ ใครสนใจ อยากสะสมของเก่านะครับ
อันนี้เก้าอี้ทำฟันนะฮะ
มีเก้าอี้ทำฟันด้วย
เก้าอี้ทำฟันยุคโอ้น่าจะเกิน80 ปีอ่ะ
โอ้ นี่ไปได้มาไงครับเก้าอี้ทำฟัน
ก็ประมูลมาครับ
สุดยอดเลยนะครับพอจะจำราคาได้ไหมครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
น่าจะ เกือบหมื่นครับแต่ว่าตอนนี้ก็ราคาไปแล้วครับ
โอ้ ผมขอไม่นั่งเก้าอี้ตัวนี้ดีกว่านะครับ <laughs> นี่ก็จะมีหมดเลยนะครับ ใครที่ชอบเกี่ยวกับของเก่าครับ หรือ สนใจอยากเล่นของเก่าก็สามารถ ติดต่อพี่ตั้มได้เลยนะครับ เป็นแนวทางในการศึกษาเนาะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Facebook ให้ด้วย
มีขายด้วยครับมีขายด้วย
ขายด้วยนะครับทุกคน
ขายด้วยขายด้วยมีเยอะมีเยอะ
แล้วก็จะ เล่นเกี่ยวกับเสื้อนะครับ เป็นเสื้ออะไรครับพี่ตั้ม
มีเสื้อวงเสื้อหนังเสื้อ วินเทจปีตั้งแต่ปี 2000 ต้นจนถึงปี 70 ครับ
อ๋อเดี๋ยวว่างๆเราจะไปทำคลิปรีวิวที่บ้านพี่ตั้มกันนะครับ
ต้องไปที่บ้านฮะเด็ดเด็ดเด็ดเลย
ต้องมีทั้งเสื้อ ทั้งหมวกทั้งรองเท้า Converse ด้วยนะครับ
เด็ดมีห้องหมวกเลยครับติดแอร์ให้หมวกครับ
<laughs> สุดยอดไปเลยครับผม
ครับผม
ยังไงผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศในร้านนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่ตั้มนะครับ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวพี่ตั้มจะไปไม่ใช่ไปธุระครับ ไปฟิตเนสออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ
ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณพี่ตั้มมากครับผมสวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ด้านหน้าร้านนะ สำหรับใครที่ชอบเกี่ยวกับรถนะ จะมีทั้งป้ายและก็รถนะครับ ป้ายวินเทจป้ายเก่าเนาะพี่ตั้มแกชอบสะสมป้าย เรามาชมรถกันนะครับ ก็จะมี เป็น CB 750 มี VR มี SR นะครับ สำหรับของสะสมและรุ่นตัวนี้ผมชอบมากเลยนะ รุ่นอะไร Yamaha อะไรไม่รู้ครับแต่ ได้ใจผมจริงครับ สุดยอดไปเลย ก็จะมี เป็นโซนถ่ายรูปนะครับ เป็นตู้โทรศัพท์เก่าแล้วก็ รถสามล้อ บรรยากาศข้างหน้าครับ มีต้นไม้สวยเลยแหละ ตรงนี้จะเป็นโซนเกี่ยวกับรถเล็กนะครับ เนี่ยเวสป้าคันนี้ครับผมจีบพี่เขามานานแล้วแต่พี่เขาไม่ยอม ให้ผมสักทีนะ และตัวนี้น่าจะเป็นอินเดียนนะครับ ใครว่างๆ แวะมาถ่ายรูปได้ครับ แล้วก็มีป้าย สะสมด้วยนะครับสวยงามจริง บรรยากาศภายในหน้าร้านนะครับ แต่รถจะเยอะไปหน่อยนะจะเป็นเสียงจะมีเสียงแบบ เสียงรถเสียงลมเข้าหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าไมค์จะเอาอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านกันต่อเลยครับผม ตรงนี้ก็สวยใช้ได้นะครับ เป็นมุมเกี่ยวกับ สะสมโค้ก นมโค้ก โคคาโคล่า มีป้ายเก่าเยอะแยะไปเลยนะครับ ป้ายโบราณ ของนี่แน่นร้านไปเลยครับเต็มเต็ม มีเกี่ยวกับ ปี๊บฮอน ก็จะเป็นทีวี ไม่รู้ว่าเปิดได้หรือเปล่าน่าจะไม่ได้มั้ง ของร้านเขาบอกไม่ให้จับ จับไปเลยหนึ่งทีครับ ถ้าพี่ตั้มดูคลิปนี้อยู่ก็ ลงโทษผมได้เลย เราไปดูหลังร้านกันอีกรอบนะ เมื่อกี้ผมต้องถ่ายไม่หมดเลยหลังร้านนะพี่ ไม่รู้จะถ่ายยังไงให้หมดนะครับ <laughs> ก่อนออกไปครับ มันคุ้นๆเหมือนเหล้า ของผมนี่นะ ออกมาเจอโซนข้างนอกครับ นี่เป็นป้ายเชล เขาเรียกอะไรนะอุลตร้าแมนแล้วก็ขบวนการ ไอ้หมก เอ้ยแล้วใครมาทำร้าย ข้างล่างเงี้ย <laughs> ผมนอกเรื่องไปนิดนึงครับ เราไปดูห้องน้ำกันดีกว่าครับบรรยากาศห้องน้ำนะ เฮ้ยมันนี่ก็รูป เอ้ยไม่ใช่เมลูซ่าโมนาลิซา นี่ครับทางเข้าห้องน้ำไม่มีรองเท้า หายไปสักครู่ก็คงจะเป็น ผมเองครับ ห้องน้ำพี่เขายังสุดยอดนะ เนี่ยหลังร้านครับวันนี้เขาจะมี เป็นพิธีงานแต่งครับจัดงานแต่ง สถานที่ โอเคเลยนะครับพี่ตั้มแก อำนวยความสะดวกเต็มที่เลยครับ ให้ สมกับชื่อร้านนะดำเนินสะดวก ใครที่สนใจ อยากมาแคมปิ้งกางเต็นท์ ผมได้ถามเจ้าของร้านแล้วนะครับว่า กางเต็นท์ได้ไหมพี่เขาบอกว่ากางเต็นท์ได้ เดี๋ยว EP หน้าผมต้องมา ตำให้ได้ครับต้องมาจัดสักหน่อยแล้วที่นี่เพราะว่าข้างหลังร้านนี่จะเป็น อ่างเก็บน้ำครับวิวสุดยอด ต้องเที่ยวบ้านเราให้สุดกันครับตรงนี้จะเป็น อีกโซนหนึ่งที่ผม อยากนำเสนอเลยนะครับ เกี่ยวกับโซนป้ายครับ ป้ายทั้งนั้นเลยป้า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 ยไปหมดเลยอ่ะ เนี่ยทันใจ มุมนี้ถ่ายรูปสวยมากเลยนะครับ ลมอาจจะแรงไปหน่อยนะครับวันนี้ แล้วก็มีรถ ตู้โฟก อยากจะเปิดเข้าไปถ่ายรูปจริงๆแต่เปิดเข้าไปไม่ได้ <laughs> ล็อกอยู่ มีน้องหมีให้ถ่ายรูปด้วยครับ พอเราเดินมา ถึง ตรงแถวตรงหลังร้านนะครับ ผมว่าถ้าตอนคืนนี้มากางเต็นท์ก็น่าจะโอเคนะครับ บรรยากาศลมเย็นดี เป็น ส่วนตัวดีนะครับ มาทำไก่อบฟางอะไรเงี้ย ตรงนี้จะเป็นที่เขาจะจัดงานแต่งในวันพรุ่งนี้นะครับ ใครสนใจเกี่ยวกับการจัดงานหรือ เลี้ยงต้อนรับต่างๆ สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางร้านพี่เขาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมี เพจ Facebook แล้วก็ลิงก์แปะไว้ให้เนาะ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมของร้านดำเนินสะดวกนะครับสำหรับ EP นี้ผมต้องขอขอบคุณพี่ตั้มนะครับ ผู้ที่ให้สถานที่ในการถ่ายทำใน EP นี้นะครับ EP หน้าผมจะไปถ่ายที่ไหน อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ